เส้นทางชีวิต ฟ้าลิขิตเอาไว้ ปัญหามากมาย หลากหลายที่ต้องเผชิญ ความหวังอีหล้า ห่างหน้ามาไกลเหลือเกิน ระหกระเหิน เดินตามความฝันมาไกล หลายเทื่อฮ้องไห้ ถอดใจยามมีดราม่า ร้อยพันปัญหา ต้องมาหาทางแก้ไข เมตตาแน่เด้อ ลูตนแน่เด้อ ฝากเป็นแฮงใจ พี่น้องสองฝั่งลาวไทย เมืองนอกแดนไกล ฮักแพงหล้าแน่
เอาละ ก็ได้ฟังครับผมจบลงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ กับบทเพลงเพราะๆ นะฮะ ชื่อเพลงว่าขอให้เธอได้ใจ และก็ก่อนหน้านั้นอีกเพลงหนึ่งด้วยของ Indigo นะครับ เส้นบางๆ 14 นาฬิกา 26 นาทีแล้วนะฮะ เดินหน้ากันต่อเนาะ เรามาเล่าถึงนะครับ โปรพิเศษพิเศษ ช่วงนี้จากโชว์รูมรถยนต์โตโยต้ามุกดาหารกันบ้างนะ เผื่อว่าท่านที่ช่วงนี้อาจจะกำลังมองหารถยนต์นะครับ แต่ถ้าเป็นมือหนึ่งก็อาจจะหนักหน่อยนะ บางท่านอยากจะออกรถยนต์มือสอง เพื่อเอาไปขับขี่เอาไปใช้งานช่วงนี้ได้เลย เดี๋ยวจะพาไปดูโปรพิเศษนะครับ ช่วงนี้ทางโตโยต้าชัวร์มุกดาหารกำลังเดินหน้าจัดโปรพิเศษลดล้างสต็อกอยู่ในช่วงนี้เลยนะฮะ สามรุ่นขอแนะนำก่อนแล้วกันเนาะ รุ่นนี้ก็พิเศษมากๆ นะครับ คุณจะได้รับส่วนลดทันที 20,000 บาทนะครับ เมื่อคุณออก Toyota Altis 1.5 เกียร์ออโต้นะครับ ปี 2014 จาก Toyota ชัวร์นะ หรือจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ Toyota Altis นะครับ เกียร์ออโต้ ปี 2014 เช่นกัน รุ่นนี้คุณจะได้รับส่วนลด 50,000 บาท หรืออาจจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ Chevrolet Captiva นะ เกียร์ออโต้นะฮะ ปี 2011 นะ รถรุ่นนี้คันนี้เลย รับส่วนลด 70,000 บาทจาก Toyota ชัวร์ สนใจไปดูไปชมได้นะครับ รถมีสเปคละคันเท่านั้นนะ แล้วก็โอ้ แต่ละรุ่นแต่แบบรถมีเยอะแหละนะครับ ที่ Toyota ชัวร์เนี่ย ไปดูไปชมได้ แต่ย้ำว่ารถมีสเปคละคันเนาะ อาจจะไปที่โชว์รูม Toyota ชัวร์เลยก็ได้ครับ หรือว่าจะโทรสอบถามรายละเอียด ก็กดไปที่หมายเลข 042 631 333 ได้เลย 042 1333 นั่นเองนะฮะสำหรับช่วงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก่อนที่จะปิดเบรกนี้เนาะมีเพลงเพราะๆนะครับมาฝากนะฮะทุกท่านเลยนะครับเป็นเพลงที่ ร้องโดยนะครับน้องล่าลำละครอินทรีเชียงใหม่นี่แหละนะตอนนี้กำลังเลือกอยู่ครับว่า <laughs> จะเปิดเพลงไหนดีนะฮะเพราะว่าน้องสาวผมก็ cover เอาไว้เยอะมากๆเลยเช่นกันนะสำหรับเพลงเพราะๆนะครับผมเอาเป็นว่าเอาเพลงนี้ก่อนแล้วกันเนาะอยู่ใกล้มือสุดแล้วอยู่ใกล้มือสุดแล้ว เพลงจากทางด้านของนี่เลยเป็นซิงเกิลที่น้องคำล่านะฮะร้องคู่กับศิลปินทางสปป.ลาวนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่กำลังมาแรงเลยครับกับเพลงที่มีชื่อว่ายอมแพ้ค่าดองนะร้องนะครับผม โดยล่าลำละครนะอินทรีเชียงใหม่และก็นักร้องชาวสปป.ลาวอีกหนึ่งท่านครับ สวัสดีครับสวัสดีช่วงบ่ายๆนะครับเนาะ ช่วงบ่ายๆมื้อนี้ก็อากาศค่อนข้างร้อนครับ แดดแห้ง นะครับเนาะ
น้อง
มาพอกันคลิปนี้ครับผมช่วงบ่ายๆก็
ที่ต้อง ได้ยินคำนี้ เลิกกัน
มาเปิดเพลงม่วนๆนะครับให้พ่อแม่พี่น้อง FC
สนอคนดี ต่อไปนี้ให้ลืมอ้ายสา
บ่ได้ เขาเรียกว่าเศร้าคิดฮอดน้องคำหลาไปซะก่อนพังๆเนาะ
เป็นตา
ก่อนที่ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของน้องคำหลา
เฮาเป็นจัง ได้จึงเลิกลา
สิถูกปล่อยออกมาครับ ก็อย่างที่บอกคลิปมื้อเช้าที่ผ่านมาเนาะครับเนาะว่ามื้อเช้านี้
มาข้าน้อง
อ้ายชายผมส่ง ดนตรีเต็ม
แม่นว่าอาย
ของซิงเกิลกอดใจให้ลาแน่
ใส่ไปส่งเจ้า
มาให้ผมฟังทางไลน์เนาะครับเนาะแล้วก็บอกว่าเป็นความลับก่อนเด้ออย่าเอาเผยแพร่ <laughs> จัดไปครับอ้ายครับผมเป็นความลับเนาะ
บอกแค่น้อง คิดเสมอ
ก็บ่ได้แพร่งพรายทางใดก็บ่ได้เปิดให้ผู้ใดฟังครับนอกจากเจ้าของสิได้ฟังเองเนาะครับเนาะ
นั้นเป็น
ได้ฟังแล้วยอมรับว่าม่วนครับ
มอนอาย
ม่วนตั้งแต่เกินขึ้นมาเลยล่ะพี่น้องเอ้ย
สู่ให้
บ่เสียแฮง
สู่
ที่ถ้าเฮาสนับสนุนบ่เสียแฮงที่เพลงเพลงนี้สิเป็นเพลง
ฐานะสองเฮา
ของมวลชน
แค่เงา
คนฮักน้องคำหลาอีหลีเนาะครับเนาะ
ก็ยัง ต่างกัน หาก
แล้ววางช่วง
ทรมาน บ่มีวัน
บ่ายๆ
ของหักแท
ที่ผ่านมานี่แหละครับ
้
น้องคำหลาเพิ่นก็ไลฟ์สดเพิ่นกำลังสิเดินทางไปสวรรค์ไฮเทคเพิ่นว่าเนาะ
น้องสิขอ
ก็สิไปช็อปซื้อของเพิ่นนั่นล่ะแล้วมื้อนี้ก็สิมีงานถ่ายโฆษณานำอีกเนาะครับเนาะ เห็นว่ามื้ออื่นครับมื้ออื่นเพิ่นก็สิเดินทางกลับมาสวรรณเขต มาเกี่ยวข้าวเพิ่นว่า
ขอโทษ
มาพร้อมกันกับอ้ายชายเพิ่นนะครับก็คือน้องสายฝนนั่นเอง
ของอาย
มาเกี่ยวข้าว
ขอให้ได้คนเงินล้านสุขใจ
แล้ว ก็สิกลับไป เวียงจันทน์อีกเหมือนเดิมเพิ่นว่า
แน่นอน
ก็สิมีเวียกมีงานนั่นแหละเนาะครับเนาะ
บ่ได้
เพลงนี้ก็เป็นการร้องคู่กันครับ
ศาสตร์หน้ ค่อยมา
เป็นการร้องคู่กันระหว่างนักร้องทางสปป.
สามี บ่ได้แต่งงาน
ลาว อ้ายชายคนนี้ผมก็เห็นแล้วล่ะครับผมตอนไปบ้านสิขึ้นเหนือเนาะเพิ่นก็มาซอยงานน้องคำหลาคือกันแต่ผมหัง
ค่าดองหลายล้าน อ้า ยขอยอม แพ
ผมอ่า
้
น <coughs> ชื่อเพิ่นบ่ออกครับผมมันเป็นภาษาทางสปป.ลาวเนาะครับเนาะ แต่มื้อนั้นที่ว่าไปเนี่ยก็บ่ได้ถามชื่อเพิ่นก็บ่ได้คุยกับเพิ่นเพราะว่าเพิ่นมาฮอดเพิ่นก็กินนั่งกินข้าวกินข้าวแล้วเพิ่นก็ไปร้องเพลงต่อ <coughs>
ฐานะสองเฮา แต่เงาก็ยังต่างกัน
ม่วนอยู่ครับม่วนอยู่ความหมายเพลงนี้ก็ดี
หายไปก็ทรมาน
ยอมแพ้ค่าดองเนาะครับเนาะ
บ่มีวันได้พอหักแท
น้องหลาลำละครกะ
้
ร้องม่วนครับเสียงสดใสดี
อย่าฟ้าวได้บ่
บ่ไหลบ่หลงคือ
น้องสิขอนำพ่อนำแม
เขาเจ้าว่าดอกครับม่วนอยู่
่
ตอนนี้ผมคิดว่าน้องก็คือสิ
ขาดอาย น้องตายแท้ๆแต่คงเป็นแพ้
ซ้อมคักอยู่สำหรับเพลงกอดใจให้หลาแน่ เพิ่นกระซิบมากับผมว่าเพิ่นสิบ่เฮ็ดให้ พี่น้อง FC ทั้งไทยทั้งลาวทั้งต่างประเทศ
เดือหน้า ของอา ย
ผิดหวังแน่นอนกับซิงเกิลนี้เนาะครับเนาะกอดใจให้หลาแน่จังไดกะ
บ่ได้ ได้คนเงินล้านคนตั้งใจ
ถ้าชมถ้าเชียร์ถ้าปั่นถ้าแชร์ถ้าให้กำลังใจไ
แน่นอน ต้อง การ
บ่ได้
ปนำกันนี่แหละครับผมสำหรับซิงเกิลใหม่ล่าสุดย้ำอีกรอบนึง
ศาสตร์หน้าค่อยมา
กอดใจให้หลาแน่บ่แม่นเพลงทิปเด้อครับผม
สามี
ดนตรีเสร็จเรียบร้อย
บ่ได้แต่งงานค่าดองหลายล้าน
ถ้าแต่น้องไปเข้าห้องอัดนะครับผมจากนั้น
อา
ก็สิเป็นหน้าที่ของครูเพลงอาจารย์ห้องอัดเพิ่นเนาะครับเนาะเพื่อจะทำการ
ยขอยอม
mix เสียง mix sound ต่างๆให้เข้ากัน แล้วจะค่อยปล่อย teaser ออกมาพอปล่อย teaser แล้วก็ปล่อยของจริงครับบัดเนี้ย <coughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเพลงสิจบ ตัดเข้าสู่ บรรยากาศ สปอร์ตขั้นชั่วโมงสปอร์ตครึ่งชั่วโมงนะครับเนาะอ่ะก็จังว่าแหละครับผมวังมื้อเช้าที่ผมบอกให้ฟังอะว่า อ้ายชายผมเพิ่นส่ง ซาวด์ดนตรีของเพลง กอดใจให้หลาแน่แบบฉบับเต็มมาให้ฟังนะครับ จังซี่เลยครับผมอีหลี intro ขึ้นมานี่แบบ ก็ม่วนม่วน ไม่ช้าจนเกินไป แบบกำลังพอดีกลางๆฟังแบบม่วนๆนี่แหละครับผมไม่ช้าไม่เร็วจนเกินไปพอดีพอดีเนาะเพราะว่ามันก็เป็นเพลงซึ้งเพลงช้านี่แหละครับผม แนวจังหวะดนตรีนี่สิออกแนวแบบมีความทันสมัยแต่สิมีเสียงปี เสียงปีแม่นบ่ครับเขาเอิ้นเสียงปีเสียงขลุ่ยนี่ล่ะเข้ามาผสมผสานนำ ถ้าแต่น้องคำหล้าไปเข้าห้องอัดครับถ้าแต่น้องคำหล้า
ไปลงเสียง จากนั้นอีกบ่ดนเฮาก็สิได้ฟังไปพร้อมๆ กันเนาะครับเนาะ ทั่วประเทศ ทั่วโลกเลยครับผม ถ้าอุปกรณ์ครับ สมาร์ทโฟน โทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ ไว้แต่ปั่นนะฮะ เพลงน้องคำหล้านี่ล่ะ ซอยๆ กันครับผม ซอยยู้ซอยดันนะครับ สำหรับเพลงกอดใจให้หล้าแน่ไปนำกันเนาะ เปิดม่วนๆ ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว สำหรับเพลงว่าหั้นเนาะ จั่งใดกะขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง FC นะครับ ทุกๆ ท่าน สิเป็น FC นะครับ ของน้องคำหล้า FC พลังบวกเนาะครับเนาะ FC ของช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมนะครับ จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อ เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ เป็นแฮงเอิกแฮงใจเนาะ ให้คนเฮ็ด ให้เจ้าของช่องนะครับ ให้คนเฮ็ดคลิปนี่ล่ะ และก็ที่สำคัญขอบคุณหลายๆ ที่ทุกๆ ท่านที่เพิ่นเข้ามาฟังแล้ว เพิ่นบ่ข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจนะครับ อีกช่องทางหนึ่งคือกัน ให้คนทำคลิป ให้คนเฮ็ดช่อง YouTube เนาะครับเนาะ แล้วก็อย่าลืมครับผม อย่าลืมเด้อ จั่งใดก็ฝากช่องน้องชายผมนำแหน่ ช่องน้องชายผมก็เพิ่งเปิดใหม่ เปิดมาเชียร์น้องคำหล้า เป็นช่องพลังบวก 100% นะครับ ชื่อช่องว่าเด็กชายถั่วงอก Official พิมพ์ภาษาไทยก่อนครับ เด็กชายถั่วงอกนะครับ เป็นภาษาไทย Official เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม เข้าไปกดติดตามช่องน้องชายผมให้แหน่เด้อครับผม กด Subscribe เนาะครับเนาะ กดกระดอกกระดิ่ง เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปต่อๆ ไป บ่ว่าสิเป็นช่องน้องชายผม หรือว่าสิเป็นช่องผมคือกัน ถ้ายังบ่ทันได้กด Subscribe ช่องให้ กะกดให้นำแหน่เด้อครับผม สิขอบคุณหลายๆ เนาะครับเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้กะฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ ยาวจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวพี่น้องกะสิรำคาญเนาะครับเนาะ เอาส่ำนี้ละ พอหอมปากหอมคอนะครับเนาะ อย่าข้ามโฆษณานะครับ เป็นสิ่งที่ส่งกำลังใจให้คนเฮ็ดช่อง โดยเฉพาะช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองดีที่สุด ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน อย่าลืมกอดใจให้หล้าแหน่เด้อ สวัสดีครับ